สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับช็อตเด็ดเครื่องนะครับในรอบเช้าของเราเนี่ยในเช้านี้ก็อากาศจะรู้สึกว่าจะหนาวๆนะพี่นะลองรับชมช็อตเด็ดดูพี่นะครับนะอาจจะว่าระทึกนะพี่นะระทึกดูเด็ดเผ็ดมันนะครับนะก็ฝากเข้ารับชมแล้วฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในคลิปนี้ไว้ด้วยนะพี่นะไว้เป็นกำลังใจกันนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นเลยพี่นะครับสายด่วนสายตรงเข้ามาหาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอนะครับมาแล้ววันนี้มีอะไรพี่ๆได้รับชมกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมเริ่มให้เลยแล้วกันพี่นะครับรายการแรก นะครับวันนี้ก็เป็นหน้าพระที่ต้องใช้ว่าโอ้โหดูเด็ดเผ็ดมาแน่นอนพี่นะพระแบบล้นถาดเลยนะครับมารายการแรกของเรานะครับรายการแรกผมเริ่มต้นด้วยเนี่ย ผมดูน่าจะประมาณแบบสายกรุงเทพพี่หลวงปู่ภูหลวงปู่ลำพูอะไรอย่างงี้ไหมฮะแต่พระแท้นะพี่แต่อยู่ในวินเทจคือสร้อยเขาเนี่ยมันขาดนะครับแล้วผมไปเหมามาในยามเช้าเลยพี่นะครับสร้อยมันขาดแต่เนื้อพี่พระแท้นะนะครับเนื้อนี่พระแท้เลยพี่ดูง่ายเลย นะครับอาจจะเป็นหลวงปู่ลำพูนะครับพระครูสุพจน์ ประมาณนี้ปะใช่ไหมนะครับพระครูสุพจน์หรือไม่งั้นก็เป็นสมเด็จประเภทแบบหลวงปู่อะไรนะเอ๊ะลืมชื่อซะอีกแล้วนะลืมชื่อซะอีกแล้วนะครับมีหลวงพ่อเนื้อพี่นะครับเนื้อแบบนี้เลย ผมเอา300พี่นะครับถือว่าก็แบ่งปันกันในยามเช้านะครับอันนี้แท้ดูง่ายพี่นะครับอยู่ในวินเทจนะสร้อยเขาขาดนะครับผมเอา300 บาทนะครับ300แล้วผมไปได้งบน้ำอ้อยเข้ามาเนี่ย แท้ดูง่ายเนี่ย ดูเนื้อชินเนี่ยนะครับพระแท้พี่มันต่างนะครับและจริงๆเลยคือน่าจะสังเกตกันได้นะครับดูดิ อันนี้เป็นงบน้ำอ้อยครับพี่แต่เป็นรูปทรงของพิมพ์นางพญานะเป็นเนื้อชินเนี่ยพี่ไขเดิมไขแบบนี้แต่งไม่ได้นะครับยังไงก็แต่งไม่ได้พี่ไขธรรมชาตินะครับไขที่เขาเรียกอะไรไม่ได้เคลือบนะไม่ได้ไปเคลือบไปทาไปหมักนะครับอันนี้คือไขธรรมชาติจากในเนื้อพระ คือถ้าพี่ท่านใดที่มีความถนัดนะครับเกี่ยวกับพระเนื้อชินสักนิดนึงนะพี่จะมองออกทันทีนะครับมันต่างกันพี่300เนี่ยดูง่ายๆแบบนี้พี่นะครับในยามเช้าผมไปได้มาชุดนึงนะผมก็ได้นำมาแบ่งให้นะครับแล้วผมไปได้เนี่ยอันนี้เขาเรียกรุ่น1รุ่น2รุ่นไหนอะพี่นะปู่ไข่คมกิ๊บเลย หลวงปู่ไข่อะพี่ เหรียญห่วงเชื่อมด้วยนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่ได้มั่นใจว่าจะเป็นรุ่น2รุ่น3รุ่นไหนนะครับเพราะเราไม่มีความรู้ความเชี่ยวชาญพี่อาศัยว่าได้มาในช่วงเช้าก็จัดให้เลยอะ เอา300แล้วกันพี่ คมกิ๊บเลยนะทั้งคมทั้งแห้งนะครับนะทั้งเส้นขนแมวดูเลยดูฟอนต์ตรงสวยปึ๊กเลยพี่เอา300แล้วกันนะครับก็ไม่รู้จะเอาแบบไหนนะครับอันนี้คือเนี่ยเจ้าของเขียนไว้เลยนะ พ่อค้าวัดพระเงินเห็นไหมเนี่ยวัดพระเงินไงพี่เจ้าของเขียนใส่ถุงไว้เลย เนี่ยพระแท้ๆบางอย่างเขาเขียนใส่ถุงไว้เลยนะครับเขาก็กลัวลืมมาเนาะนะครับรอยเนอะร่องรอยการกดพิมพ์พี่พระแท้ๆแต่ในราคาในยามเช้าก็พี่วพงวัดพระเงินนะครับด้านหลังเขาตอกไว้เนี่ยวพงนะครับแต่เจ้าของเขาเขียนไว้อยู่แล้วพี่เอา300 300 บาทนะครับ300ก็ไปกันเรื่อยๆพี่นี่ครับพี่นะอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเทิดขนนกพิมพ์หน้าเซียนนะครับพิมพ์หน้าเซียนครับพี่หน้าท่านจะเป็นแบบนี้พี่หน้าเซียนนะครับอันนี้เทิดนะครับเทิดลพบุรี ลองพิมพ์เข้าไปดูได้ถ้าไม่เชื่อผมนะครับมีในระบบแน่นอนนะครับลองพิมพ์เข้าไปดูได้พี่พิมพ์ว่าเทิดขนนกหน้าเซียนนะครับนะพิมพ์หน้าเซียนเขาจะเป็นหน้าแบบนี้มาเลยพี่หน้าเขาจะเป็นแบบนี้ถ้าเป็นอีกหน้านึงก็จะเป็นอีกแบบนึงนะครับอันนี้เป็นพิมพ์หน้าเซียน สวยนะครับพระได้พระจริงเลยพระได้เทธรรมชาติด้วยเนี่ย ดูรอยเทดิ พระไม่ได้แกล้งเก่านี่พระเก่าจริงแล้วเขาเก็บมาจริงพี่เอา300หน้าเซียนนะครับผมก็ไม่ได้เอาราคาแรงนะครับในช่วงเช้าๆอากาศก็ยิ่งเย็นนะครับนะเราจะไปเอาอะไรกันมากมายนะครับแบ่งกันไปนะไหนแบ่งได้เราก็แบ่งนะครับแล้วผมไปเจอในเหรียญนี้มาพี่ เหรียญพ่อทองสุขนะครับโหดูความคมก็เนี่ยพระครูทองสุขกับพี่วัดตโนดหลวงนะแต่เหรียญนี้จะเป็นเหรียญรุ่นปี03ปี03วัดตโนดหลวงพี่ นะวัดตโนดหลวงผมเอา300นะผมก็ไม่ได้เอารุนแรงนะผมบอกแล้วคือเช้าๆนะครับเหมามา1ชุดก็แบ่งให้แล้ว300 บาทนะครับ300พร้อมส่งนะครับผมไม่มีค่าจัดส่งนะแล้วก็องค์นี้พี่แนวองค์นี้จะเป็นของ น่าจะเป็นขุดสะนะครับหลวงปู่เผือกครับพี่พิมพ์ใหญ่ขุดสะก็เอา300นะครับนะพระมาแบบไหนผมจัดให้แบบนั้นเลยพี่นะครับพี่จ๋าพระมาแบบไหนผมจัดให้แบบนั้นเลยพี่นะครับองค์นี้เอา300 บาทนะครับขุดสะเนื้อเขาเรียกเหลืองสังขยานะครับเนื้อโซนนี้ไม่ค่อยได้เจอส่วนมากจะเจอสีขาวๆนะครับส่วนมากจะเจอสีขาวสีนี้นะพี่นะเป็นสีที่แบบว่าด้วยความเก่านะด้วยอายุพระนะครับเอา300แล้วกันนะครับแบ่งปันกันในยามเช้านะครับ เม่นนะครับนี่เป็นเม่นโบเขาเรียกเม่นแคระนะครับเม่นเล็ก เห็นไหมเม่นแคระ นะครับหรือเรียกอย่างว่าเม่นเล็กเม่นอะไรของเขาน่ะนะครับนะเม่นเล็กเม่นพิมพ์เล็กนะครับเม่นพิมพ์เล็กผมเอา300มาใครไวใครได้พี่ในเช้าวันอาทิตย์ของเรา300 บาทนะครับเม่นพิมพ์เล็กนะครับเอาไป300นี่หลวงพ่อเงินเนี่ย ดูนี่เนื้อแบบเดิมๆดูง่ายๆเนี่ยดูเลยดูคาบดิ นะครับสมเด็จข้างอู่เนื้อดินนะครับสมเด็จข้างอู่เนื้อดินหลังรอยปาดคล้ายๆปาดหลวงพ่อโตบางกระทิงนะครับหลังรอยกาบหมากรอยปาดอะไรเงี้ยนะครับก็เรียกกันได้หลายแบบนะครับเอา300 บาทแล้วกันพี่เนี่ยพระเดิมๆพี่ไปเหมามานะครับก็แบ่งให้ในยามเช้า300 บาทนะครับ คือเข้ามาในเช้าช่วงเช้าเราก็ไม่ได้ผิดหวังนะครับเนี่ยไปได้หลวงพ่อเดิมองค์นึงพี่แกะกรอบออกนะครับคือรูปทรงเป็นของหนองหลวงฐานเตี้ยนะเนี่ยรูปแบบรูปทรงนะเป็นหล่อโบราณ นะครับแต่คาบเห็นไหมคาบเบ้าดำๆยังติดอยู่เลยนะครับคาบเบ้าดำๆแล้วเนื้อสวยมากนะครับและเนื้อสวยมากเอา300 บาท บอกก่อนนะใครไวใครได้พี่โปรโมชั่นวันอาทิตย์นะนะครับในอากาศเย็นๆของเราในเช้านี้นะครับเย็นเจี๊ยบนะเย็นเจี๊ยบเอา300แล้วกันพอเดิมนะครับไม่ต้องอะไรกันมากมายแล้วพี่ใส่กันให้แหลกเลยนะครับแล้วก็องค์นี้ องค์นี้นะพี่นะครับเห็นไหมแท้ดูง่ายนะครับหลวงพ่อผางนะครับอันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะรุ่นพิเศษครับพี่ เป็นเนื้อผงพุทธคุณ ดูหน้าดูตาดูพิมพ์ดูทรงได้พี่พระแบบนี้นะครับนะไม่ต้องกลัวถอดนะครับถอดไม่คมแน่นอนนะครับปี18เนี่ยเอาไปใช้มวลสารก็ได้นะครับแต่ถ้าหาพระแบบแท้ๆไว้ใช้พุทธคุณนะผมก็แนะนำนะในราคาที่แบบว่าสบายกระเป๋าหน่อยนะครับ300พร้อมส่งรุ่นพิเศษหลวงพ่อผาง ไม่ต้องไปรอลุ้นว่าเก๊แท้นะครับนี่แท้ดูง่าย300 บาทนะครับน่าจะเข้าใจนะครับนะหลายๆท่านน่าจะมองแล้วน่าจะมองออกอยู่แล้วล่ะองค์นี้พี่นะครับองค์นี้ออกสำริดหน่อยนะครับออกสำริดออกพื้นผิวเดิมนะครับเป็นพิมพ์หนุมานแบกแท่น นะครับหนุมานแบกแท่นตะไบแห้งตะไบเก่าตะไบเดิม นะครับตะไบแห้งตะไบเก่าและตะไบเดิม300 บาท นะครับปู่สุขพี่แล้วไปได้ท่ากระดานมาองค์นึง ดูสนิมแดงเนี่ยดูสนิมแดงเขาเนี่ยเป็นละอองออกมาเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเป็นละอองเลยพี่สนิมแดงนะดูเนี่ย นะครับองค์นี้สนิมแดงแบบดุดันมากนะครับท่ากระดานเนื้อตะกั่วสนิมแดง นะครับพี่จ๋าท่ากระดานเนื้อตะกั่วสนิมแดงโอ้โหไขเดิมๆไขธรรมชาติดูเนื้อได้เลยเนี่ย เห็นไหมไขเดิมไขธรรมชาติ300 บาทนะครับพระท่ากระดานนะครับท่ากระดานเอา300ครับพี่นี่องค์นี้เนี่ยพ่อกวยพี่ใช่ไหมขุนแผนอุ้มนางนะอันนี้แกะออกจากกรอบนะรอยแกะยังอยู่เลยเนี่ย เห็นไหมรอยแกะออกจากกรอบยังอยู่เลยเพื่ออะไรไหมพี่เพื่อความชัดเจนนะครับพี่ๆจะได้พิจารณาได้นะครับจะได้หาว่าผมไม่โม้นะครับเนื้อผงน้ำมันเนี่ยนะครับใช่ไหมขุนแผนอุ้มนางเนี่ยจะใช่หลวงพ่อกวยหรือเปล่าหรือจะเป็นหลวงพ่อท่านใดแต่ดูเนื้อแล้วกัน พี่ๆก็ช่วยพิจารณาได้นะครับสำหรับเนื้อพระแบบนี้ นะครับพี่ๆสำหรับเนื้อพระแบบนี้พี่ๆพิจารณาได้อยู่แล้วเนี่ย เอาไป300 บาทนะครับอุ้มนางเนื้อผงน้ำมันนะครับ300เหรียญ นี้จะเป็นเหรียญพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับนานๆจะเจอพี่นะเหรียญพ่อขันนะเหรียญห่วงเชื่อมด้วยนะครับเหรียญพ่อขันโอ้โหกระหนกคมกริบดูดิ เหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับด้านหลังก็ฟอนต์ตัวหนังสือไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วพี่วัดนกกระจาบดูง่าย วัดนกกระจาบ หลวงพ่อขันนะ เอา300แล้วกันพี่300 บาทนะครับพ่อขันวัดนกกระจาบ นะครับวัดนกกระจาบแล้วก็สมเด็จครับพี่นะครับสมเด็จองค์นี้จะใช้ช้ำหน่อยพี่นะครับแต่ถ้าเนื่องด้วยจากพุทธคุณนะผมว่าก็เหมาะสมนะ คือเดิมดูง่ายดี ใช่ไหมเดิมดูง่ายดีพี่นะครับพุทธคุณท่านไม่ต้องพูดถึงนะสุดยอดอยู่แล้ว เอา300แล้วกันพี่300 บาทนะครับพระสมเด็จ แบ่งปันในยามเช้านะครับ300แล้วก็อุปคุตนะครับอันนี้จะเป็นทองเหลืองหล่อโบราณนะครับซึ่งเป็นอุปคุตช้างประมาณนี้นะครับเป็นศิลปะของ เป็นศิลปะช้างพระพิฆเนศประมาณนี้นะพี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นตัวยันนะครับตัวยันซึ่งเป็นของอุปคุตเนี่ยดูดิเห็นไหมเป็นอุปคุตด้านหลังจะเป็นช้างนะครับก็พิมพ์ทรงแต่ละการปั้นจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วพี่นะครับนะการออกแบบเขาจะเป็นศิลปะนะครับนะเป็นศิลปะมองแล้วเป็นเอกลักษณ์นะครับแล้วก็เปี่ยมไปด้วยพุทธคุณนะก็ครบถ้วนนะครับก็ขออนุญาตใช้คำว่าครบถ้วนครับพี่บ้านๆเก่าๆแบบนี้300 บาทนะครับก็ไม่ได้แรงนะครับก็เป็นราคาที่ย่อมเยานะครับ300นะครับ อุปคุตแล้วก็มีช้างนะแล้วก็วัดพลับครับพี่นะครับองค์นี้ก็จะใช้ช้ำหน่อย แต่เนื้อนะผมชื่นชอบเนื้อเขาเนื้อหามวลสารเขามีความเข้มขลัง นะมีความเข้มขลังหนึกนุ่มดูง่ายสบายตา นะครับเนื้อหามวลสารนะเข้มขลังหนึกนุ่มดูง่ายสบายตา300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็หลวงพ่อลีพี่นะครับหลวงพ่อลีนะครับองค์นี้พี่นะครับเจ้าวาดวัดโสการามนะครับหลวงพ่อลีคมกิ๊บเนี่ย นะครับหลวงพ่อลีพี่ ด้านหลังเนี่ย เห็นไหมเจ้าวาดวัดโสการามนะพี่นะพระอาจารย์ลี ขนาดใช้ช้ำหน่อยนะด้านหลังเขาโดนแขวนมาหน่อยพี่เห็นไหมตายังมีความลึกนะครับตายังมีความลึกผิวพรรณธรรมชาติ300 บาท นะครับอาจารย์ลีเอาไป300 300แล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้เป็นพระชัยนะครับเป็นพระชัยของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วพี่นะเป็นพระหล่อโบราณนะครับพิมพ์เข้าไปดูได้พี่ในระบบมีแน่นอนนะครับเราไม่ได้แบบว่า พูดขึ้นมาเองนะครับนะไม่ได้แบบว่าพูดขึ้นมาเองครับพี่พระชัยหลวงปู่บุญแล้วดูสาดิ เห็นไหมดูสาได้เลยพี่ไม่ใช่แทงใหม่เพิ่งไปแทงมาใหม่นะครับไม่ใช่พระใหม่ที่พระเก่านะครับพระเก่าเก็บด้วยเนี่ยดูหน้าดูตาได้เลยเห็นไหมรอยหล่อเส้นฉลากเม็ดผดเม็ดเดือดเม็ดบอล มีครบนะครับขออนุญาตใช้คำว่ามีครบครับพี่เอาไป300 บาทนะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นน่าจะเป็น ผมดูแล้วน่าจะเป็นพระปีรันนะไขเดิมๆพี่นะครับเนื้ออกอมเขียวเนื้อจะไม่ใช่แบบว่าเนื้อกระด้างอ่ะเนื้อเขาจะเป็นมวลสารนะครับก็อาจจะมีร่องรอยการใช้นะพี่นะครับไขผดขึ้นมา นี่คือพระแขวนนะ นะพี่นี่คือพระแขวนนะครับ เห็นไหม พระเขาจะผดขึ้นมาเห็นไหม เนี่ยเนื้อเดิมๆพี่ปีรัน นะครับนะสมเด็จปีรัน300 บาทนะครับเห็นไหมผมบอกแล้วว่าเช้าผมไม่ได้รุนแรงแล้วนะราคาก็ยังแบ่งปันกันเหมือนเดิมครับพี่นะครับแล้วก็องค์นี้หูยานเนี่ย ดูเนื้อพระดิ นะครับพระหูยานลพบุรีพี่ นี่ดูหน้าดูตาได้เลยนะหูยานเนื้อนี้นะนะครับหลังลายผ้าเนื้อชินเงินนะครับเนื้อชินเงินไม่ใช่ชินตะกั่วนะ ชินเงินนะครับ ราคา500 บาทไม่มีแน่พี่ใครไวใครได้นะราคา500 บาทกับหูยานเนื้อชินเงินลพบุรีนะพี่นะมหาธาตุลพบุรีนะ โอ้โหนี่ลายผ้าเดิมๆ500 บาทนะครับไม่มีอีกแล้วนะครับผมบอกคำเดียวเลยว่าไม่มีอีกแล้วแล้วก็องค์นี้พี่นะรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมนะครับรูปหลวงปู่เอี่ยมเขาพี่เขาตอกด้านล่างไว้นี่ดูเนื้อเนี่ย นี่ดูเนื้อดูธรรมชาติดูผิวพรรณที่เขาเก็บไว้เนี่ยนะครับเนี่ยพี่ปู่เอี่ยมเนี่ยไหมเขาตอกไว้เนี่ยปู่เอี่ยมชัดเจนนะครับตาใบแห้งแก๊กนะครับตาใบแห้งแก๊ก300 บาท นะครับ300แล้วก็หลวงพ่อกล่อมวัดโพธาวาสนะครับอีกหนึ่งเหรียญซึ่งเป็นเหรียญหล่อโบราณสายใต้นะครับนะที่น่าศึกษาและน่าสะสมครับพี่ เหรียญหล่อโบราณสายใต้ ซึ่งเป็นพระที่น่าศึกษาและน่าสะสมนะพี่นะคาบร่องรอยการหล่อธรรมชาติพระนะครับนะซึ่งมันอาจจะไม่เหมือนกันทุกเหรียญอยู่แล้วพี่นะครับหล่อสวยหล่อไม่สวยหล่อติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับเป็นธรรมชาติของพระหล่อโบราณอยู่แล้วนะครับนี่คือพระหล่อโบราณสายใต้ที่หลายๆคนถามหานะครับผมก็จัดให้แล้วพี่ในราคาย่อมเยาในยามเช้าของเรา300 บาท นะครับพ่อกล่อมวัดโพธาวาส300 บาทนะครับ นี่แหละพี่นะครับแล้วสิ่งที่เราได้มานะครับหลวงพ่อแพรครับพี่นะครับองค์นี้นะ ดูพื้นผิวพรรณเนี่ยนะผิวนี่จะออกแบบว่าโซนหลวงพ่อเดิมในปีนั้นพ่อเดิม2482เนื้อจะสอกโซนนี้แหละ เนื้อเขาจะแห้งๆออกแดงๆปนส้มหน่อยๆนะครับอมน้ำตาลนิดๆนะครับบอกคำเดียวเลยว่าคลาสสิกสุดๆนะครับความคมของเหรียญขาดไม่ได้ฟอนต์ตัวหนังสือที่เป็นแท่งลายกระหนกที่คมชัดลึกนะครับพื้นผิวจะไม่บวมนะพี่นะมีขอบซ้อนเป็นแท่งๆเลยไหม ไม่บวมยังไงก็ไม่บวมอยู่แล้วนะครับเหรียญนี้นะด้านหลังครับพี่ดูฟอนต์ตัวหนังสือที่เป็นแท่งเห็นไหม สังเกตได้ง่ายนะครับเหรียญไตรมาสนะครับหลวงพ่อแพรพี่เหรียญประสบการณ์ของท่านอีกหนึ่งเหรียญนะครับวัดพิกุลทองนะครับซึ่งประสบการณ์มากมายสำหรับเหรียญนี้นะครับลองพิมพ์เข้าไปดูใน Google ได้ เอา500 บาทนะครับเหรียญดูง่ายพี่ช้ำหน่อยแต่อร่อยแน่นอนนะครับ500 บาท นะครับ500 บาทแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณครับพี่นะครับองค์นี้ วัดสุทัศน์ ดูคาบเบ้านะครับนี่คือท้าวเวสสุวรรณนะครับรอยประกบชัดเจนนะครับรอยประกบชัดเจนนี่คือท้าวเวสสุวรรณครับพี่เจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์ดูง่ายสบายตาเห็นไหมหล่อโบราณยังไงก็ช่างครับพี่แต่เนื้อหาต้องถึง เห็นไหมเนื้อหาต้องถึง500 บาท นะครับ500 บาทแล้วก็เม่นนะครับแล้วเม่นนี่ดูนี่เม่นเนี่ยเม่นเขาลงรักลงคาบไปเนี่ย เห็นไหมเม่นเขาลงรักลงคาบอุดยังอยู่ นะครับอุดยังอยู่ครับพี่น่าจะลงรักน้ำเกลี้ยงหรือประมาณนี้นะครับนะซึ่งรักษาพื้นผิวพาไว้นะครับนะซึ่งรักษาพื้นผิวพาไว้แน่นอนเนี่ย เอา300 บาท นะครับ300พ่อโหน่ง นะครับพ่อโหน่ง นะครับอันนี้เป็นขุนแผนหน้าค่ายนะครับหลวงพ่อโหน่งคลองมาดันนะครับคาบทองยังอยู่เลยพี่นี่คาบทองช่วงด้านบนเนี่ย เห็นไหมเนี่ยส้มๆอมทองทองเนี่ยนะครับนี่คือคาบทองนะเนี่ย เห็นไหมเนี่ยนี่คือคาบทองนะแล้วเจ้าของเดิมใช้มาช้ำหน่อยแต่คือเปี่ยมไปด้วยพุทธคุณนะพี่นะครับพี่จ๋าเปี่ยมไปด้วยพุทธคุณนะพี่นะครับก็ราคาก็เหมาะสมนะราคา300ไม่ใช่ 3,000 นะครับ300 บาทนะครับในยามเช้าก็พี่ขุนแผนหน้าค่ายหลวงพ่อโหน่ง300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้ผมไม่มั่นใจว่าเป็นพระกุชนิดใดนะครับเนื้อชินเนี่ยดูเนื้อเนี่ย สิ่งที่เราได้มานะครับซึ่งเนื้อชินเขาสวยไขขึ้นเลยพี่ดูความแห้งนะพี่นะเป็นชินตะกั่วองค์นี้นะซึ่งเนี่ยเห็นไหมความโบราณความเก่าความวินเทจนะครับซึ่งเราก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ นะครับผมไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าพระอะไรเนี่ยนะครับนะไปว่าพระกรอบส้มพระกุกรอบส้มแล้วกันนะครับเอาไป300นะครับเรียกเขาไม่ถูกนะครับบางอย่างผมก็ไม่ได้รู้นะพี่นะนะครับเรียกเขาไม่ค่อยถูกนะครับแล้วก็พิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยมองค์นี้ผมว่าชอบมากเลยพี่นะครับเป็นพิมพ์นิยมแบบว่าตามหลักสากลมาตรฐานเลยนะตามหมวกแก๊ป นะครับนะดูศีรษะท่านดูหูดูปากนะครับดูคางที่ยื่นออกนะครับเนี่ยจีวรพริ้วนะครับคาบเหือคาบใครยังฝังอยู่นะครับอีกด้านนึงจีวรพาดก็พริ้วเหมือนกันนะครับดูจีวรเห็นไหมพริ้วไหวดั่งสายน้ำนะครับช่อเดิมช่อธรรมชาติ300 บาท นะครับ ก็ผมบอกแล้วนะครับเช้าๆไม่ต้องไปพูดถึงอะไรมากมายพี่นะครับองค์นี้พี่นะครับหลวงพ่อปาน เนื้อสวย นะครับเนื้อสวยเนื้อเดิมเห็นไหมหลวงพ่อปานครับพี่นะครับเขาเรียกไก่เบรกปะเนี่ยไก่ยื่นขายื่นเท้าไปด้านหน้าเนี่ยได้ใช่ไหมไก่เบรกไก่อะไรอย่างงี้ไหมอันนี้ผมก็ไม่มีความรู้หรอกนะครับนะอาศัยฟังจากเจ้าของพระเขาพูดให้ฟังนะครับ เราก็นะครับจำแล้วก็มาบอกพวกพี่ๆไว้นะครับจำแล้วก็มาบอกพวกพี่ๆไว้ ก็อ่ะแบ่งปันนะเอาไป500แล้วกันพี่ไก่เบรกผมชอบตรงนี้แหละนะครับผมชอบตรงที่เขาเบรกนี่แหละนะครับแล้วก็องค์นี้จะเป็น บานเย็นนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับพี่บานเย็น แต่เนื้อสำริดอย่าลืมนะนะครับนี่กรอบนี่แตกเป็นใยแมงมุมเลยพี่นะครับกรอบพลาสติกนี่ต้องมีอายุแบบว่าหลายๆปีแน่นอนนะครับแตกเป็นใยแมงมุมเลยพี่เราก็ไม่กล้าไประเบิดนะครับเดี๋ยวจะหาว่าพระเราใหม่อีกนะครับก็ดูกันไปเลยแล้วกันแบบนี้เลยพี่นะครับเดิมแน่นอน เอา500 บาทนะครับ บานเย็นหูเก่าแบบเก่าจนล้าวรั่นนะครับเก่าจนล้าวรั่นนะครับองค์นี้จะเป็นประธานเล็กหลวงพ่อเนียมครับพี่นะพ่อเนียมวัดน้อยสุพรรณบุรีเนี่ยนะพี่จ๋าหลวงพ่อเนียมนะวัดน้อยนะ นี่ครับพี่นะประธานเล็ก300ได้ไหม ประธานเล็กไม่ได้แบบว่าราคาแรงนะประธานเล็กเอา300 บาท เห็นไหม300 บาทนะครับตะกั่วเก่าปึ๊กเลยนะครับประธานเล็กพ่อเนียม300 บาท นะครับอันนี้เขาเขียนไว้ด้านหลังเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เนื้อแบบโหพี่ดูเนื้อเนี่ย พี่ดูเนื้อเนี่ยดูเนื้อดูก้อนมวลสารเขาเนี่ย ใช่ไหมถ้าเป็นเนื้อแบบพระโรงงานก็จะประมาณแบบว่าแข็งแข็งแห้งแห้งแก่งแก่งอะไรเงี้ยนะอันนั้นน่าจะเคยเจอมาทรงโรงงานอะทรงแบบว่าละเอียดเนียนกริบอะนะครับอันนั้นเป็นทรงโรงงานแต่นี้น่าจะเป็นกดมือนะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะจัดสร้างหรือไม่นะแต่นี่คือเราอธิบายตามหน้าพระที่เราเห็นนะเห็นไหม คือมันไม่ใช่พระโรงงานนะพี่ ลองดูได้ดูตัวตัดไหมเนี่ย แต่เจ้าของเดิมเขาเขียนว่าหลวงพ่อคูณใช่ไหมเนี่ย เขาเขียนไว้เลยนะอันนี้คือเราก็ให้ดูแบบนี้นะครับเพราะว่าไม่รู้นะถ้าไม่มีคำว่าคูณนี่ผมตีพ่อครูสุพจน์เลยนะของพ่อสุพจน์พ่อครูมูลอะไรนะประมาณนี้นะ เอา300นะครับก็ไม่รู้นะเดี๋ยวพี่ลองดูแล้วกันนะครับพระเรามีความหลากหลายนะครับนะให้พี่ๆได้เลือกแล้วก็องค์นี้พี่อันนี้พระจริงก็ดูง่ายอยู่แล้วนะพระได้สวยด้วย แต่ก็จะมีหลายวัดที่ออกใช่ไหมหลวงปู่ทวดอะพี่ดูดิดูเนื้อว่านนะดิว่านเก๊ก็ว่านแท้มันต่างกันพี่ ใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่ทำเทียมเลียนแบบนี่ดูพิมพ์ได้เลยดูเนื้อด้านในแห้ง แห้งเพราะเบยแห้งกว่าพระบางองค์ที่เล่นหลักพันอีกนะครับสภาพพระแบบนี้คือน่าจะแห้งกว่าพระหลักพันบางองค์อีก นี่ครับพี่สิ่งที่เราได้จากชาวบ้านนะครับด้านหลังรอยนิ้วมือไหมเขาจะมีความแห้งแล้วตรงนี้คือรอยจานเหรอ เนี่ยเห็นรอยไหม เห็นรอยตวัดยันใช่ไหมเนี่ยรอยจานเหมือนตัวนะแล้วโค้งแล้วตวัดตวัดตวัดขึ้นไปเนี่ย เห็นไหมเห็นรอยขีดไหมน่าจะเห็นมั้ง ผมว่าผมส่องแบบว่าชัดๆเลยนะใช้พยายามใช้ไฟบางทีเขาบอกว่าเอ๊ะทำไมของผมจ้าจังไม่ใช่บางทีรอยจานเนี่ยเราต้องเห็นด้วยนะครับไม่ใช่แบบอึมครึมนะครับอึมครึมมองแล้วส่องไม่เห็นเลยเลยนะครับมันก็ไม่กระจ่างนะครับมันไม่กระจ่างใส เอา500 บาทนะครับเนี่ยพร้อมกรอบมาแบบนี้นะผมเอา500 แล้วก็พระองค์นี้ครับพี่นะครับพระองค์นี้จะเป็นจริงๆเลยเป็นรูปทรงคล้ายๆวัดพลับตอนแรกผมไม่ได้มองนะครับนึกว่าวัดพลับแต่จริงไม่ใช่วัดพลับไม่รู้วัดอะไรแต่เนื้อพระแท้พี่นะครับเนื้อพระก็ประมาณวัดพลับแหละแต่แค่ว่าจะไม่ใช่ทรงวัดพลับอาจจะเป็น วัดอะไรวัดเงินคลองเตยหรือจะเป็น วัดอัมพวาใช่ไหมกูวัดอัมพวาหรือจะเป็น หลายกูนะครับที่สร้างเนื้อแบบเนี้ย เอา300คือแบ่งการศึกษาพี่นะครับแล้วเราแบ่งการศึกษาแล้วก็ได้เตารีดปู่ทวดมาองค์นึงพี่ ผมต้องยอมรับด้วยความเก่าของเขานะครับต้องยอมรับตรงนี้พี่ว่าถ้าถามว่าเก่าไหมเก่าแบบล้ำเลิศเลยล่ะเก่าแบบสุดๆพี่เตารีด05นะครับเตารีด05นะ เก่าแบบโอ้โหพี่แนวสุดๆดูคราบตะกัน นะครับเก่าจริงไม่อิงนิยายเอา500 บาทนะครับปู่ทวด05ดูความเก่าแล้วกันพี่ๆมองออกสายตาพี่ๆก็ประมาณนี้แหละนะครับผมพยายามจะส่องให้มันแจ่มๆไง เห็นไหมเอา500 บาทนะครับปู่ทวดเตารีดนะครับเตารีดแล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อปาน อันนี้จะเป็นเนื้อดินครับพี่ทรงครุฑ ประมาณนี้นะประมาณทรงครุฑ นะหลวงพ่อปานแล้วก็เนื้อนะพี่นะรอยปานด้านหลังความเป็นธรรมชาติความแห้งความเก่า อยู่ในเลี่ยมด้วยเอานี้ออกโซนแกร่งเลยนะพี่ดูเนื้อแล้วมีขี้ฝุ่นด้านในด้วยเอา300แล้วกันเนี่ย300แล้วกันพี่300แล้วก็องค์นี้พี่ปู่สุขปากคลองนะครับอันนี้จะเป็นรูปทรงแบบว่าเป็นมีตัวยันด้านหน้า นูนๆมาคล้ายๆเต่านะหัวเต่าขาเห็นไหม เหมือนเต่ากลางออกแล้วมีพระนั่งบนเต่าอ่ะนะประมาณนี้นะ จากมุมมองของผมนะประมาณนี้แล้วด้านหลังรอยจานพี่เนื้อชินตะกั่ว500 บาทนะครับผมว่าผมก็ไม่ได้เอารุนแรงนะแล้วก็ถือว่ายังราคายังแบ่งปันกันพี่อันนี้เป็นของหลวงปู่บุญพี่พิมพ์รัศมีนะ เห็นไหมเนื้อดินหลวงปู่บุญพี่รอยจานเดิม เห็นไหมรอยจานเดิมปู่บุญวัดกลางบางแก้วเอา300นะครับ300อย่าแปลอะไรกันมากมายเลยพี่ในยามเช้านะครับองค์นี้ครับพี่พิมพ์ขี้ตานะครับน่าจะประมาณ4ชายนะขี้ตาปะลิ้นนิยมนะ เฮ้ยไม่ใช่ขี้ตาดินิยมดิ นี่พิมพ์นิยมดิพี่แล้วเนื้อแบบ อุ้ยเนื้อแบบอลังการเลยอะเนื้อพิมพ์ขี้ตาเลยนะเนื้อโอ้โหดูทรงก็ดิ องค์ใหญ่มากเลยอะนะครับแล้วเนื้อสวยจริงพี่ ดูเนื้อดิเนื้อสวยจริงนะครับเนื้อสวย ร่องรอยการหล่อเม็ดผดเม็ดเดือดธรรมชาติ หูลายมุ้งสวยมากองค์นี้พี่นะครับอย่าพลาดนะสวยมากเลยเอา300 บาทนะครับพี่ดูดิจมูกชมพู่เลยไหมใหญ่เป็นลูกชมพู่เลย โอ้เข้าเขาเรียกอะไรเข้าฟอร์มเลยนะครับเข้าแบบเข้าฟอร์มเลยพี่ ดูดิจีวรอย่างพลิ้วอ่ะเอ้า300นะครับราคานี้นะบอกคำเดียวเลยใครไวใครได้อะนะครับช่วงชิงจังหวะกันเอานะครับแล้วนี้คูสลอด นี่เดิมมากนี่หลวงพ่อปานกรุคูสลอดเนี่ย คือพระไม่ใช่พระโรงงานที่มากดแล้วมาเอาขี้กุราดนะครับไม่ใช่แบบนั้น นี่คือพระกุคูสลอดเลยพี่เดิมๆดูด้านหลังนี่เนี่ยดูคราบเนี่ย ดูง่ายนะครับพระบางอย่างคือจบง่ายนะครับบางทีพลิกหน้ามาพลิกหลังมารู้เลยพี่นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะไม่ชัดเจนตรงไหนอะพี่นะครับนึกว่าบางขุนพรหมเลยดิ เนี่ยนึกว่าบางขุนพรหมเลยดิ เอา500 บาท นะครับครูสลอดผมจัดพระดูง่ายให้นะครับแล้วก็องค์นี้พี่องค์นี้จะเป็น โอ้โหพี่ดูเนื้อเลย เห็นไหม นี่ ท้าวเวสสุวรรณ เห็นไหมดูเนื้อเนี่ย อันนี้จริงๆเลยเป็นเนื้อสไตล์ของวัดสุทัศน์นะครับพี่เป็นเนื้อสไตล์ของวัดสุทัศน์เลยพี่ เห็นไหม เหลืองอมเขียวเลย นี่คือพระใช้งานจริงนะครับไม่ได้แบบว่าดูฝุ่นแล้วกันเดี๋ยวดูคราบฝุ่นเนี่ยคราบฝุ่นคราบอยากย่ายตั้งบูชากันจริงๆพี่รอยแป้งเจิมยังทียังอยู่เลยเห็นไหมเนี่ยรอยแป้งเนี่ย นะครับพี่เห็นรอยแป้งเจิมไหมรอยแป้งนะ เห็นไหม คือพระตั้งบูชานะครับพระไม่ใช่พระโรงงานคือไม่ได้พระแบบว่าทำเทียมเลียนแบบพี่ เนี่ยรอยแป้งเนี่ย รอยส่งน้ำพี่นะรอยส่งน้ำนี่ปู่ท้าวเวสสุวรรณเลยนะ900 บาทนะครับ9หน้า9หลัง999นะพี่นะนะพี่นะ900 บาทนะครับนะ9อย่างเดียวพี่ของเราอะนะมีแต่9อย่างเดียวนะครับ เช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆใดสนใจรายการไหนนะพี่นะสายด่วนสายตรงเข้ามาหาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ